สวัสดีครับมื้อนี้ไม่ก็ส่องน้องตั๊กกี้ครับ มื้อนี้เอาภาพมา ปลุกสีรถดั้มครับนี่ว่าหัวสิติดบ่ครับนี่ รถดั้มจอดที่ดนครับนี่จอดอยู่ สามปีครับนี่ น็อตนานก็บ่มีตัวนี่ โอ้ย รถมันคือหัว
ฮะ
รถมันคือหัว
ว่าต้องเหยียบลงเนาะ
นะ ก็เหยียบยังไง
เหยียบขากันเองนี่เนาะ
รถมันข้างบ่มันข้างเลย ข้างเลยวะ มันขอมาล่างไว้เลย นะครับก็จะได้ไปซ่อมแน่จักหน้อยครับนี่ ไปซ่อมจักหน้อยหรือได้เติบนะครับนี่ เพราะว่าหัวนี่ก็หัวนี่ก็ ผุครับหัวนี่หัวผุแต่ว่าก็ เฮ็ดได้อยู่แล้วครับหัวนี่ ยังบ่บิดเบี้ยวปานใดครับ กระบะก็เป็นดั้มโคราชครับกระบะดั้มโคราชรุ่นเก่าครับ
นั่นแหละมันเกียร์มัน มันเบรกมันน่ะ
ตะวันขาดตะวันขาดไปใส่หัวเวทตะวันใส่หัวเวทตะวัน
สิครับเราวะ
อันซี่ก็ยังดีๆครับอันซี่
ยาวเจ้ายาว
อันซี่ก็ดีครับ มีแต่ นี่แหละครับช่วงกระบะนี่บ่ค่อยดีปานใดกระบะนี่ เสานี่ครับนี่เสานี่ เสานี่ก็ฝาขางนี่สิเปลี่ยนไปก่อนครับ ฝานี่บ้านเปลี่ยนนะครับจังใดดอกเดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ นี่เสานี่เปลี่ยนแท้ครับเสานี่ก็ฝาขางนี่ ดามแล้วดามอีกครับ พื้นก็ยังดีครับพื้นพิษแต่ขางมัน บุ่มครับนี่ขางมันมันเป็นเขาไปแก้หินไงครับ ก็สิได้แต่งดากนี่ไหมครับนี่ข้านดากนี่ครับนี่ นี่ครับข้านดากนี่สิได้เฮ็ดไหมครับ ข้านดาก ข้านดากใส่ล้อใส่หยังสิลองติดเครื่องมันก็ครับมื้อนี้สิติดบ่ จอดโดนแห้ง ภายในหัวก็ครบหมดครับภายในหัว ขาดขาดแต่นี่ฝาครอบมีบ่ฝาครอบอยู่นี่ นี่ฝาครอบตัวนี้ไหม
บ่
บ่มีบ่
มีตัว
มีซ้ำนี่นะ
บ่
มีซ้ำอยู่นี่
ว่านั่นเด็กกราบข้อพวกมาได้มีอยู่นั่นเด็ข้างใต้เนาะ
อืม อืม
ไม่มีขางเดียว ข้างในก็ดีๆครับข้างใน มีผุด้วยข้างนี่นะข้างประตูนะครับ เดี๋ยวไปเคาะพ่นสีออกก็งามครับนี่ เดี๋ยวสีใส่หัวเบ็ดหัวหยังเข้าไปก่อนครับ เออขาบเอาก่อนก็ได้คุณขาด ขาบเอาซะก่อน เอามาเอารถครับสตาร์ทบ่ได้ครับมาเอาแล้วสตาร์ทบ่ได้ เลยสร้างมาใส่ยางก่อนครับ กำลังมาใส่อยู่ครับ ใส่ยางแล้วก็สิ ลากเมื่อครับเนี่ย ลากเอา จังไปซ่อมเอาข้างหน้าครับ เราใส่หูแหนบไปเลยครับพอลากเมื่อ
ฮะ
ใส่หูแหนบแล้วก็สู่คล้องเอา
บ่
สู่คล้องให้หลายลอง
นี่นี่ ยืมนั่นเพิ่นเนาะ เอาคันใส่ยืมจักมือแนวนั่นนอน
อิหยัง
ตัวน้อยนั่น
เออ
สิมาล็อกใส่ หัวล็อกใส่หู
ล็อกนี่ก็หูเนี่ยไหมล็อกได้บ่ว่าบ่ได้ หูเนี่ยตัวนี้
เออเอาคล้องหูแหนบบ่
หูเนี่ยบ่บ่ได้บ่ได้ ตัวนั้นบ่
มันสิเข้าบ่ได้ดิล่ะนี่
เออมันเข้าบ่ได้
มีแต่โซ่นี่เข้านี่
เออของนี่ก็มันนี่เห็นบ่
มัดใส่กับนี่เลยนี่คล้องมานี่เอาตัวนี้จุใส่นี่
เออ ได้อยู่เออ
คล้องไว้ แล้วยางในมัดสู่ไว้ดีให้มันคายนะ
ได้อยู่ โอ้ยมานั่งเติมลมมันตัวแล้วนี่เพื่อสิได้ไอ้ โซ่เฮาไป
เดี๋ยวนะเราก็เขาเราเดี๋ยว
สองชั่วโมงนึงสิเดียว
กำลังขวดดินนะครับกำลัง เอาหนาเสียเมื่อมาแรงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ไปครับนี่ก็ครับเดี๋ยวจะถ่ายเบิ้งไหมครับอัปเดตให้เบิ้งไหม ทางใช้รถแล้วเดี๋ยวเขาสิอยู่มากครับบ้านเนี่ย ทางใครเดี๋ยวเดี๋ยวแท็กเตอร์อยู่มากครับ แท็กเตอร์อยู่ออกมา เออ เดี๋ยวฟังเสียงครับฟังเสียงสตาร์ทครับ สุดยอดเลยครับเสียงดังแบบแห้งครับ บ่อนั่งก็จะเป็นสีเอียงครับบ่อนั่งบ่ค่อยตรงหรอกครับบ่อนั่งจะเป็นสีเอียง เดี๋ยวจะไปอยู่ดากมาเลยครับ นั่นแล้วครับเดี๋ยวดันเดี๋ยวไปเลยครับ นั่นแล้วครับ ครับเดี๋ยวเรียบดีๆแล้วครับ เบรกเนี่ยอยู่ดีครับเบรกเนี่ย ตึกตึกเลยครับเบรก เอาหาคนขับบ้างครับ งกไปหมดเบิดแปลนครับ ไปดีวะ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับ